ครอบครัวมันบ่คือกันแต่ละครอบครัว บนดอย นี่คืออะไรนะ ออกดอกนะลำไยหรือเปล่า เริ่มออกแล้ว ออกดอกแล้วลำไย ดอยค่ะดอยบนดอยนะคะ เดี๋ยวก็ชินพอขับรถมันยังใหม่ๆอยู่ มันยังบ่นั่นมัน
คราวที่แล้วก็เอาหน่อเลย
โอ้แถวเนี้ยเหรอ
อืม
หน่อไม้ ปลูกสับปะรดกันนะเนี่ย แถวเนี้ย
มีดเทียนอยู่แล้วดังก็ดัง
ฮะ
มีด
นี่นะมันดัง
ดังขวดอันนี้ขวด
ขวดมันเปิด
ขวด
มันประทบกัน
เครื่องดื่ม
เออ โอ้สวยมากเลยเนี่ย